ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้นชมพู่หลังบ้านขีดตั้งเรื่องเล่าเขย่าขวัญตอนอายุ10 กว่าขวบสมัยที่ผมยังอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือผมชอบไปดูศพคนตายก่อนจะเผาแทบทุกศพกลัวหนักแต่จะต้องมุดต้องเบียดคนเข้าไปดูให้ได้ยิ่งศพไหนตายมาแบบตายโหงตายไม่ธรรมชาตินี้ยิ่งเร้าใจตอนนั้นมียายคนหนึ่งแกเสียชีวิตลงพอผมไปดูก็ไม่เห็นแตกต่างจากศพคนแก่ทั่วไปคงเพราะไม่ได้ไปจับคอศพแกหมุนดูพอเผาเสร็จประเพณีของคนบ้านผมคือเขาจะเอาโกศเล็กๆมาใส่กระดูกแล้วพากลับไปไว้ที่บ้านชาวบ้านก็ช่วยทำให้ยายแกเหมือนกันทีนี้พอแกตายบ้านแกสวนแกก็ร้างเพราะไม่มีใครมารับสานต่อรู้มาว่าแกยังพอมีญาติญาติเหลืออยู่แต่อยู่ไกลและเป็นญาติห่างๆซึ่งผู้ใหญ่บ้านได้เดินทางไปติดต่อให้มารับสมบัติของยายแกแต่ญาติทางนั้นบอกมีเวลาจะมาแต่ก็ไม่เห็นมาสักทีพอยายแกตายพวกผมก็คิดว่าหวานหมูเลยผลไม้เต็มสวนไม่มีคนเฝ้าผมก็พากันบุกป่าบุกไปถึงที่ไม่ต้องหลบ ซ่อนๆแล้วเดินตรงแนวๆเข้าไปสอยเอาดื้อๆเลยครั้งแรกผ่านไปครั้งสองครั้งสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจที่ขโมยกินง่ายขนาดนี้แต่ต่อมาครั้งนั้นผมไม่ได้ไปกับเพื่อนด้วยเพื่อนมันมาบอกกันว่าชมพู่ในสวนยายแกกำลังสุกและดกมากจะพากันไปเอาพอดีผมติดซ้อมท่องบทอาขยานจะไปแข่งวิชาการเลยไม่ได้ไปด้วยเพื่อนผมมันเลยพากันไป3 คนต้นชมพู่ที่ว่านั้นสมัยยายแกยังอยู่ไม่มีใครไปเอาขอแกมากินได้เพราะต้นมันอยู่ติดบ้านแกเลยและแกโคตรหวงประมาณว่าสามีแกเป็นคนปลูกร่วมกับแกไว้เป็นพยานรักสมัยยังหนุ่มสาวพอสามียายแกตายไปก่อนยายแกก็อยู่คนเดียวมาร่วม10 ปีจนสุดท้ายก็เสียไปอีกคนแต่ว่าผ่านไปไม่นานพวกเพื่อนๆผมก็พากันกลับมาในสภาพเสื้อผ้าเต็มไปด้วยพวกลูกไม้หนามเกาะติดเต็มทั้งเสื้อทั้งกางเกงหน้าตามอมแมมมีรอยขีดข่วนเต็มตัวโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลยผมเห็นพวกมันพากันมานั่งหอบอยู่ก็เลยเข้าไปถามดูว่าไหนชมพู่มันก็พากันแย่งตอบบอกใครจะกินก็ไปเอาเถอะ พวกกูไม่ไปเอาแล้ว ผมก็ถามอ้าวทำไมวะ มันก็เล่าให้ฟังว่า มันก็พากันไปต้นชมพู่หลังบ้านยายแกนั่นแหละ เตรียมถุงไปใส่ด้วย แต่ต้นมันสูงสอยไม่ค่อยถึง เพื่อนคนหนึ่งเลยต้องปีนขึ้นต้นเพราะยอดบนบนมันดกดี มันว่ามันก็ปีนขึ้นไปถึงคาคบต้นที่กิ่งก้านกระจายแยกไปกำลังนั่งจะสอย ตรงจุดนั้นมันตรงกับหน้าต่างบ้านยายแกพอดี เพื่อนก็หันหลังให้แล้วตั้งใจสอยชมพู่ พอกำลังสอยอยู่ เพื่อนมันรู้สึกแปลกๆเลยหันไปมอง ตาก็จะเอ๋กับรูปตั้งหน้าศพกับโกศกระดูกยายแกกับหัวพอดี เพราะชาวบ้านเขาเอามาตั้งไว้คู่กัน มันว่าตอนนั้นในบ้านมืดมืดอึมครึม มันก็เห็นว่ามีใครยืนเป็นเงาอยู่ข้างตู้ร่างนั้นกำลังมองมันอยู่มันก็หยุดสอยหันไปเพ่งมองอย่างตั้งใจ ตอนนั้นมือไม้ขาแข้งมันก็เริ่มสั่นแล้วเงาที่ว่าก็ส่งเสียงดังลั่นมาเลยว่า เป็นนักเรียนทำไมพากันมาขโมยของคนอื่นหรือเพื่อนคนที่ปีนอยู่มันก็ปล่อยไม้รีบรูดตัวลงต้นชมพู่อย่างไวแล้วโกยแนบอีกสองคนมันก็ยังยืนงงแต่พอเห็นว่ามีคนมายืนเกาะขอบหน้าต่างเท่านั้นแหละ มันก็พากันแหกปากร้องผีหลอกวิ่งไม่คิดชีวิตกลับโรงเรียนฝ่าดงพืชหนามจนหนามเกี่ยวกิ่งไม้ขูดเต็มตัว สุดท้ายก็พากันมานั่งหอบอยู่อย่างที่เห็น ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าผียายแกจะเฮี้ยนจะหวงชมพู่ได้มากขนาดนี้ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะเช้าวันนั้นครูฝ่ายปกครองประกาศเรียกเพื่อนทั้งสามคนของผมออกไปหน้าเสาธงแล้วประกาศเกียรติคุณให้นักเรียนในโรงเรียนได้ทราบว่าผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าผียายแกจะเฮี้ยนจะหวงชมพู่ได้มากขนาดนี้ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะเช้าวันนั้นครูฝ่ายปกครองประกาศเรียกเพื่อนทั้งสามคนของผมออกไปหน้าเสาธงแล้วประกาศเกียรติคุณให้นักเรียนในโรงเรียนได้ทราบว่าเมื่อวานนี้มีนักเรียนของเราแอบออกนอกโรงเรียนไปขโมยผลไม้ชาวบ้านแล้วญาติเจ้าของสวนมาแจ้งให้ครูทราบเมื่อเย็นวานครูสืบพบแล้วว่าเป็นสามคนนี้ เนื่องจากเมื่อวานมีครูเห็นว่าสามคนนี้วิ่งออกมาจากป่าหลังโรงเรียนจึงขอเฮี้ยนเพื่อไม่ให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆว่าผียายแกเฮี้ยนสุดๆส่งไม้เรียวมาประทับตูดเพื่อนผมได้ครบทุกคนทั้งที่ตายไปแล้วแท้ๆมันซวยจริงๆที่พากันไปขโมยตอนญาติห่างๆของยายแกมาอยู่บนบ้านพอดี